คืออยากแล้วล่ะ
อยากอย่างเนาะ
ลาบเท่า ใช่บอกเขียคืนเนาะบอกกันไปอย่างนั้นอันเขาจะไข่เนาะตักหยัง
โอ้ยพี่ปอบไว้ สูตรเขาออกสีแสนสวยก็เลยมันมาลากเท่าจังสันเท่าหา
เจ้าเป็นผัวยังไม่ได้เป็นผัวเจ้า
เอาข่อยน้ำหาผัวข่อยผัวข่อยมันมารักษางานผัวข่อยมันมันเป็นคนธรรมดา
ปาดรักษาท่านต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้นี้
เอากับผัวข่อยเป็นตำรวจเด้อ
ปาดได้ได้ผัวข้าราชการเป็นตำรวจ
เออข่อยมาจากสี่คนธรรมดาข่อยสีแต่ตำรวจ เดี๋ยวนี้มันมารักษางานบางนาซื่อๆใจจริงเนี่ยมันมาหาสแตกเรากินเราเมาปันไว้ก็คุยกับเมียไทยบ้านคุยกับเมียไทยบ้านถือข้อกันมาพ่อสองนาทีลากกันไปเสื่องกันอยู่รีสอร์ทพูน
แม่นมันเนาะ จะไปหาใส่หลายผัวมึงบอกแม่นแน่
เอาบ่ได้ใส่ไล่ของหูจักนิสัยมันดีผัวข่อย
สามคืนเด้งานหลวงพ่อผงทอง
เอาสามคืนจังได้ผัวข่อยมันออกบ้านตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นน่ะขอบคุณหลายๆเด้อนี่หยังก่อนหอมเนี่ย โอเค ขอบคุณหมอแม็กมาจากโรงพยาบาลทหารผ่านสื่อขอบคุณนะคะใส่ผู้ใดผัวข่อยโอ้สอสอหอ
อุ้ยมันจะบอกไปทั่วแบบนั้น
ข่อยมาเอาเด้อสอหอ
ไปหยัง
มันค่อยน้อย
ที่ปากก็ดี
เอาอีหลีเลยยืนแข็งแรงแข็งแรงอยู่หันน้อยเหมือนสุคนน่ะ
เพื่อที่หู
เอาเขาหูเนาะก็เคยได้หลายเทียนเหรอเดี๋ยวนี้ข่อยน้ำหาผัวข่อยคันเห็นเนี่ยข่อยสิเหยียบพ่อมันทันทีเลย
เดี๋ยวเราออกเราออกบ้านตอนไหนก่อน
ออกบ้านตั้งแต่ผุนไม่ก้อนปีใหม่ผุนแม่
ว่าไงมันเดือนกว่าเอาเขากุมผ้าแล้วเนี่ยนี่
เอาเดือนกว่าผุนแล้ว
เดี๋ยว
สงสัยมันมีเมียไม่อยากอีก
ใช่คนนี้ไหมไอ้ตาดำๆเนี่ย
มาแล้ว
นี่สิสวัสดีครับ
พูดนะนิสัยของมันน่ะอย่างเซ่โศกเซ่ไส้โอ้ยคันแบกถุงปุ๋ยกูว่าพี่บ้าคักๆ
กราบเรียน
พูดเลี้ยนไผนอกบาทนี่
ญาติโหโกติกา
จากเมาบ่เมาปีนท้องเมามันเมาว่าถือกได้เดี๋ยวนี้เมาว่าถือกเมาไหม
วันนี้ผมได้รับสันธานุมัติ
แหม่สันธานุมาท่าโยมบอกกับหลวงพ่อตัวพี
เหรอ
พูด
อืมผมในนามสวป
โอ้โห สารวัตรปราบปราม
สับเปลือวัดป่า
มาอย่างบ้านบ้านน้อยเนาะขามเขตเลย
วันนี้มาดูแลความสงบ
เมน
เรียบร้อย
โอ้มาห่างกันเถอะ
กรุณาอย่าตีกันนะ
เอาคตีกันเป็นอย่างล่ะ
คอยหนี้
เอาหนีจังไหนเขาจ้างมารักษาความสงบแหม
เอากระถ้าถ้าสงบจังรักษา
โอ้คันว่าสงบเรียนหนี
เอากระบอกคอยมารักษาความสงบนะ
อากีตับมึงเอ้ย
มาวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
มากับใครบอกพี่น้องไป
เขาทำงานกันเป็นทีม
บอ
มากับท่านพอตท
โอ้โห พันตำรวจโท
พ่อค้าตะกะแตนทอด
ไอ้ซุปเปอร์มาหาขายของน้ำงานตัวนี้เนี่ย
งานมีหลายคืน
หลาย